สวัสดีค่ะ พี่บุ๊คนะคะนิสิตจุฬาคณะวิศวกรรมศาสตร์ปี 2 ค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่บุ๊คมีกิจกรรมดีๆค่ะมาบอกน้องๆกันนะคะ ก็คือว่าจุฬาเนี่ยจะมีงานนะคะ จุฬาวิชาการค่ะ งานนี้เนี่ยเป็นงานที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่างานนี้เนี่ยเราจะเปิดให้เข้าชมนะคะ ทุกคณะเลยค่ะว่ามีเรียนอะไรบ้าง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรดีๆในคณะบ้างค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะอยากค้นหาตัวเองนะคะว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าเหมาะกับคณะอะไรนะคะพลาดไม่ได้ค่ะจุฬาวิชาการค่ะ งานนี้นะคะจะมีขึ้นในวันที่ 14-18 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็อยากให้น้องมากันเยอะๆนะคะ ก็จะได้รู้ตัวค่ะว่าตัวเองเนี่ยอยากเข้าคณะไหนเหมาะกับอะไรค่ะ เพราะว่าตอนที่พี่อยู่ม.6 ค่ะ พี่ก็ได้มางานจุฬาวิชาการค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าเนี่ยตัวเองแบบ น่าจะชอบแบบวิศวะนาโนเพราะว่าได้มาดูงานของพี่ๆเขาแบบพี่เขาทำโปรเจกต์มีแบบพี่เขาบอกด้วยว่าเนี่ยคณะเรียนอะไรบ้างวิชาอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วน้องก็จะได้รู้ค่ะว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรแล้วเหมาะกับคณะนี้หรือเปล่านะคะ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปกดไลค์ใน Facebook ได้ค่ะที่ facebook.com/chulavichakarn55 นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ